ครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ในช่อง TNAKUB นะครับอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมเนี่ยมีข่าวมาแจ้งทุกคนทราบแต่ทุกคนน่าจะทราบกันแล้วนะครับผมแต่ว่าคนที่ยังไม่ได้ทราบแล้วกันเนาะก็คือโคราโบเดือนสิงหาคมก็ได้เฉลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นทางด้าน Chainsaw Man นะครับผมโอ้โหผมบอกเลยว่าเดนจิเนี่ยมาให้มา LINE Rangers แล้วนะครับผมก็ใครที่ชอบชื่นชอบอนิเมะในเรื่องนี้เนี่ยคือคุณมาแบบ มาถูกแล้วแหละ คือมันมาแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า Chainsaw Man นะ ใครที่เป็น เอฟ ซี หรือว่าเป็นแบบว่าตัว main อย่างของใครหลายคนที่เป็นเดนจินะก็ เฟี้ยวเฟี้ยวมากครับผม ผมบอกได้แค่นี้แหละ โอเคครับผมทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะตัดให้ทุกคนดูไอ้ภาพที่ตัวอย่างเขามาละกันนะครับผม แล้วมันก็จะเป็นภาพแบบนี้เลยนะ ผมบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยเตรียมตัวเฮกันได้เลยนะ แต่ว่าถ้าเป็นความสามารถเนี่ยผมคิดว่าน่าจะกระโดดไปยันกองทัพศัตรูเหมือนเอเรนอย่างแน่นอนเลยว่ะผมว่านะ ความคิดส่วนตัวของผมนะครับผม เพราะว่าคือจากที่ดูในคลิปอะคือมันเป็นอย่างนั้นนะครับผม แล้วถ้าให้ผมเดาเนี่ยผมว่าเอ่อความสามารถเนี่ยอาจจะเป็นหยุดศัตรูออกปฏิบัติการก็อาจจะเป็นได้นะครับผมไม่ก็ โคนพาร์ทเนี่ยผมว่าไม่น่าไม่น่าไม่น่ามาแล้วนะครับผมว่าน่าจะเป็นหยุดห้าหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าโคลาโบหยุดห้าเนี่ยไม่ได้มาเลยนะปีนี้นะครับผมก็เดี๋ยวต้องรอชมนะว่าโคโคลาโบหยุดห้าวิเนี่ยจะกลับมารันวงการหรือเปล่าสำหรับหยุดห้าวินะครับผมก็ แต่ถ้าเป็นสายธาตุเนี่ยผมน่าผมคิดว่าเดนจิเนี่ยน่าจะเป็นว่องว่องไวนะเออความคิดส่วนตัวผมนะน่าจะเป็นว่องไวนะครับผมแต่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่น้ำหรือเปล่าเพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างเหมือนไฟนะเออใครมีความคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้ล่างคลิปได้เลยนะหรือว่าจะเป็นไม้ก็ได้นะเอออาจจะเป็น damage สายว่องไวธาตุน้ำก็ได้นะครับผมเออ ประมาณนี้นะครับผมที่ผมรู้นะครับผมเออแต่ถ้าเป็นธาตุน้ำมาตัวนี้ก็อาจจะ โดนหรือเปล่ากินโทคีนะแต่ผมว่าคงไม่เร็วขนาดนั้นนะครับเพราะว่าผมคิดว่ากินโทคีน่าจะติด meta อยู่นะครับผมเพราะว่าถึงเดนจิจะมาเป็นธาตุน้ำที่แบบมี damage ที่แรงมากๆแต่ผมคิดว่ากินโทคีเนี่ยอาจจะยังอยู่ใน meta อยู่นะเพราะว่า กินโทคีเนี่ยมันคือมันเป็นตัวที่จี๊ดจ๊าดมะพร้าวเผามากนะครับผมต้องรอ damage ไหวพริบน้ำแบบเจ๋งๆมานะเดี๋ยวก็ต้องดูนะครับว่าเดนจิเนี่ยจะเป็นสายอะไรและธาตุอะไรนะครับผมเออเดี๋ยวต้องรอชมกันนะทุกคนอ่ะคลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้แล้วกันก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะเออเจอกันครับผมทุกคนสวัสดีครับ